สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนยามมื้อเช้ามื้อนี้พี่น้องจ้า ลงมาสวนแต่เช้าเลย มาซอยคุณยายเก็บของพี่น้องจ้าคุณยายจะไปออกงานอีกแล้ว คุณยายสิไปงานอยู่กรมพัฒนาที่ดินพี่น้องจ้า คุณยายจะไปงานที่กรมพัฒนาที่ดินนะคะ งานหมอดินพี่น้องจ้าผู้ใดอยากไป ผู้ใดอยากไปเบิ่งบรรยากาศอยากไปเก็บบรรยากาศเชิญนะคะมื้อนี้พี่น้องจ้าวันที่สิบบ่ บ่มื้อที่เก้าหรือที่สิบพี่น้องจ้ามื้อนี้ละ วันนี้แหละค่ะมนิสาลงมาแต่เช้าพี่น้องจ้าเนี่ย คุณยายสิไปเปิดบูธไปเปิดไอ้ขายของอยู่งานพี่น้องจ้า งานหมอดินจังหวัด งานหมอดินจังหวัดแล้วก็หมอดินทุกอำเภอพี่น้องจ๋าสิไปรวมตัวกันอยู่หัน บ่ฮู้ว่าอำเภอละจักจักคนเนาะ บ่ฮู้เขาสิส่งไปอำเภอละจักจักคน งานหมอดินอาสางานหมอดินจังหวัด อยู่กรมพัฒนาที่ดินพี่น้องจ๋าเพิ่นจัดอยู่กรมพัฒนาที่ดินถามคุณยายแล้วค่ะ ถามคุณยายเรียบร้อยแล้วนี่เดคุณยายเตรียมของแล้วพี่น้องจ๋า คุณยายเตรียมของให้เรียบร้อยนะคะบ่แม่นคุณยายเตรียมของให้เรียบร้อยดอกมนิสานี่ล่ะ เตรียมของให้คุณยายพี่น้องจ๋า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะหาคุณยายได้นะคะ วันนี้อยู่กรมพัฒนาที่ดินมนิสาบ่ได้ไปดอกพี่น้องจ๋า บ่ได้ไปกับคุณยายดอกอยากไปอยู่อยากไปเก็บบรรยากาศเนาะ แต่ก็บ่ได้ไปดอกให้น้ำสวน คุณยายไม่อยู่ก็ต้องให้น้ำสวนพี่น้องจ๋าผู้ใดแวะไปแวะมาก็ไปหาคุณยายเด้อ ตังโอพี่น้องจ๋าตังโองามงามคุณยายจะเอาไปมื้อนี้เดี๋ยวรถก็มารับแล้วพี่น้องจ๋า คุณยายเอารถไปเองนะคะเพราะว่าของคุณยายหลายพี่น้องจ๋า เอาใส่ถุงไว้เรียบร้อยยกถุงเลยนะคะ เอาไปก็ไม่ได้เอาออกจากถุงน้องพี่น้องจ๋าไปตั้งแบบนี้เลย ก็ ไอ้นั่นไปเลย ขายไปเลยเป็นถุงถุงหิ้วถุงเลยค่ะ เตรียมของให้คุณยายเรียบร้อยนะคะเหลือหลายอย่างพี่น้องจ๋าสิพาไปเบิ่ง เหลือหลายอย่างนะคะ ที่ยังไม่ได้ไอ้นั่นเตรียมก็แต่เมื่อวานนี่พี่น้องจ๋า เตรียมของตั้งแต่เมื่อวานนี้ เตรียมของแต่เมื่อวานนั้นยามมะแรง เช้านี้มนิสาก็ลงมาแต่เช้าพี่น้องจ๋า นี่ไงมันมักซิดาพี่น้องจ๋า มักซิดาเมื่อวานมนิสาเก็บทำบริเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งดอก มักซิดานะคะเบิ่งคนหน่วยงามงามพี่น้องจ๋า เพราะว่าเราบ่ได้เก็บไปตลาดเนาะคุณยายว่าเอาไว้เก็บวันที่สิบคุณยายจะไปงานก็เลยเอาไว้เก็บ วันที่สิบพี่น้องจ๋าเมื่อวานมนิสาเก็บยามมะเร็ง ถุงละสี่สิบบาทพี่น้องจ๋าโลหนึ่ง โลละสี่สิบบาทเบิ่งมนิสามาแต่เมื่อวานนี่ลมมันเข้าเนาะ ลมมันเข้า งามแต่พี่น้องจ้า มักซิดา มักซิดา ธรรมศาสตร์พี่น้องจ้าบ่ได้ใส่สารบ่ได้ใส่หยังอันนี้มักซิดาใจแดงคุณยายได้นี่พี่น้องจ้ามักซิดาใจแดงได้อยู่หนึ่งโลค่ะอันนี้บ่ได้เอาผสมกับมักซิดากิมจูได้พี่น้องจ้า อันนี้มักซิดาใจแดงนะคะนี่ เบิ่งมนิสานี่เอาใส่อันมันอัน นั้นเนาะโอ้ย มักซิดาใจแดงพี่น้องจ้ามักซิดาใจแดงสิได้ยูโรหนึ่งบ่ได้เอารวมน้ำกันนะคะ มักซิดากิมจูก็ตั้งหากพี่น้องจ้า กิโลละสี่สิบบาทนะคะนี่มะนาวเมื่อวานมนิสาก็เก็บมะนาวไว้ละพี่น้องจ้ากิโลละห้าสิบผู้ไหนพี่น้องจ้ามะนาวนี่แพ็คไว้ละ ถุงละห้าสิบบาทถุงละกิโลพี่น้องจ้า เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของอีกพี่น้องจ้ามื้อนี้คุณยายคนไปหลายของในสวนทั้งนั้นเลยอันนี้ก็มะนาวพี่น้องจ้านี่ป่ามะนาว ป่ามะนาวเก็บเมื่อวานนะคะอันนี้มักซิดามักซิดาสิอยู่โซนทางพูนโซนทางอัน โซนทางไอ้ สระพี่น้องพี่น้องจ้าเมื่อวานนี่ตัดเรียบร้อยแล้วแพ็คใส่ถุงแล้วได้หลายโลอยู่พี่น้องจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมะกล้วยหอมงามงามเนาะ โอ้ยลงมาแต่เช้ามื้อนี้พี่น้องจ้าบรรยากาศบ้านสวนคุณยายเบิ่งผู้ คือฝนสิตกนี่พี่น้องจ้าบ่ได้ลงมาแต่เช้าจากเถอเนาะมีแต่แปดโมงเก้าโมงเอาเข้าลงมาส่งพี่น้องจ้าเบิ่งมื้อนี้เบิ่งดูผู้ บรรยากาศหนาวหนาวนำพี่น้องจ้ามื้อนี้ฮะ หนาวพิลึก หนาวพิลึกพิลือ หนาวหนาวหนาวมื้อนี้ ได้ลงมาแต่เช้าเนาะมาเก็บของซอยคุณยายคุณยายสิไปงาน นะคะเบิ่งมะกล้วยเพิ่นพี่น้องจ้ามะกล้วยก็ยังบ่ได้เอาลงล่างดอก ยังไม่ได้เตรียมของเลยค่ะนี่เด้พี่น้องจ้านี่ หมักกล้วยนะคะกล้วยหอมพี่น้องจ้า กล้วยหอมกล้วยหอม พูนมากอันนะพี่น้องจ้าพูนเทิงเฮือนพูน มังหุ่งมังหุ่ง มังหุ่งมังหุ่งนะคะ มะกล้วยนะนี่มะกล้วยอันนี้กล้วยกล้วยน้ำว้าพี่น้องจ้ามันบ่งามเนาะมันเป็นอันเครืออันเครือละสองหวีสามหวีเนาะพี่น้องจ้านี่ เครือน้อยๆนี่ก็ลูกลูกหางามได้ ลูกเต็มลูกงามได้พี่น้องจ้ามันทำบ่ดกเนาะมันเป็นกล้วยอันมันโดนแล้วมันหลายปีแล้วมันก็เลยบ่งามปีแรกๆเอามาปลูกหันโอ้ยเครือหนึ่งพี่น้องตาใจยักษ์สะอ่อน อันนี้หันเครือหนึ่งหันเป็นอยู่สองหวีสามหวี นะคะคุณยายเตรียมของพี่น้องจ้าเบิ่งนี่ มักบวบก็ตัดเรียบร้อยแล้วมักบวบก็ถุงมักใหญ่พี่น้องจ้ามาเบิ่งผักบัดนี้ผักอัดน้ำแข็งไว้พี่น้องจ้า นี่ของเสียไปพี่น้องเบิ่งมึงดูนี่ ของที่เสียไปมี ผักหอมปลอม ผักหอมปลอมก็อยู่สวนพี่น้องจ้าผักสลัดก็ผักสลัดอีหยังมีหมดผักสลัดธรรมดา พี่น้องจ้าเต็มถังอันเนี้ย เดี๋ยวรถกสิมารับนะคะเบิ่งโหคุณยายกำลังไปเก็บเพิ่มพี่น้องจ้าคุณยายกำลังจะไปเก็บอีกนะคะ
ผักสลัดเมื่อวานนี้เอามาทอดแม่เอามาค่ะบ่
ยังบ่พอพี่น้องจ้ามาตัดเพิ่มมาตัดเพิ่ม คุณยายบอกว่ามันน้อยมาตัดเพิ่มพี่น้องจ้าเบิ่งผูกกองบักใหญ่นึง แปลงนี้มันนิสาตัดจนหมดเลยเบิ่งผู นี่เดี๋ยวสิแพ็กใส่ถุงพี่น้องจ้า ผักปลอดสารบ่เป็นหยัง กองอยู่ขี้เต้าขี้ดินนี่แหละพี่น้องจ้าเบิ่งนี่งามคือเก่าเพราะว่าให้น้ำเมืองหวานนี่เบิ่งผู โหหนึ่งพี่น้องจ้าเบิ่งผู หนึ่งหัวนะคะเดี๋ยวสิแพ็กใส่ถุงพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะแพ็กใส่ถุงนะคะกองบักใหญ่หนึ่งละ พ่อละพี่น้องจ้าแบบนี้พ่อละ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วนะคะ โอ้ กองมันตัดกองอยู่ตามอันนี้พี่น้องจ้าอ้อมมัน อ้อมแปลงนึงโห เดี๋ยวจะแพ็คนะคะเดี๋ยวสิแพ็คเดี๋ยวสิแพ็คเอาไปใส่ล้อนี่ คุณยายเอาล้อมาให้ใส่เลยพี่น้องจ้าคนไปเป็นขั้นรถ ไปเจอกันอยู่งานเด้อพี่น้องจ้าเจอกันอยู่งานหมอดินอยู่เกษตรอยู่อัน กรมพัฒนาที่ดิน คุณยายเอาผักไปจากสวนเลยผักปลอดสารพี่น้องจ๋า
เอาไปทั้งสวนเลยจ้า
ไปเจอคุณยายที่โน่นนะคะ
อันนี้เอาไปปลูกค่ะ บ่ได้ว่าให้แต่กินต้นไม่ได้พี่น้อง เอาไปปลูกพอ
เอาแบบปลูกไปนำบ่ยาย
แมนคือเพิ่นจะได้มือปลูกกินอยู่เฮือน
เออเมื่อวานมาตัดละอันแบบกิ
ได้กินผักปลอดสารค่ะ
คุณยายเอาแบบปลูก
นี่ถุงละยี่สิบบาทเลยค่ะ ให้เยอะเลยเต็มถุง
เจอกันอยู่กรมพัฒนาที่ดินพี่น้องจ๋าหมอดินทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดค่ะทั้งจังหวัดทั้งจังหวัด
งานจังหวัดพี่น้องจ๋าทุกอำเภอแม่นบ่ยาย
ทุกอำเภอ
หมอดินทุกอำเภออำเภอจักคนยายหูจักอยู่บ่
สี่ร้อยคนค่ะ ทั้งหมดสี่ร้อยคน
ทั้งหมดสี่ร้อยคนพี่น้องจ๋าสิไปร่วมโตกันอยู่หันมือนี้ผู้ใดว่างผู้ใดอันอันนั้นก็แวะไปเด้อพี่น้องจ๋า
หมอดินค่ะ หมอดินอาสาวันนี้จะไปรวมตัวกันที่
หมอดิน ผู้ใดเป็นหมอดินก็สิไปเจอกันอยู่พุ่นละพี่น้องจ๋า
สถานะสนิสถานีพัฒนาที่ดินของจังหวัดสกลนคร อยู่ตำบลพังขว้างค่ะ อยู่ตำบลพังขว้าง เจอกันค่ะนี่จะให้ไปปลูกได้ค่ะนี่ค่ะ จะให้ไปปลูกค่ะ หว่านหว่านไว้หลายหว่านไว้หลายไปแบ่งเพื่อนๆปลูก
แบบปลูก แบบปลูกก็มีพี่น้องจ๋า
แบบกินพร้อมกินก็มีผู้ใดบ่อยากปลูกก็
พร้อมกินก็มี
กินเลย
นี่คุณยายแพ็คใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วผู้ใดสิเอามือปลูกใส่ถุงดำค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดบ่มีบงปลูกก็เฮ็ดคือคุณยายนะ ปลูกใส่ถุงดำใส่กะละมังกะงามคือกันผักอันนี้มันบ่ได้แตกกอใหญ่ปานใดพี่น้องจ๋านี่มันสิขึ้นนี่
หัวละ หัวละครึ่งกิโล
นี่
หัวละครึ่งโลคันใหญ่ก็ครึ่งโลค่ะ
อืมถ้าใหญ่ค่ะประมาณครึ่งโลหกเจ็ดขีดพุ่นละพี่น้องจ๋า นี่เอาไปอันนั้น
เอาไปให้ปลูกกินเองเลยวันนี้
อ่าเอาไปให้ปลูกลิกินลิกินสิได้กินดนพี่น้องจ๋าลิกินใบมันบ่ต้องลก ลิกินใบมันมันจะได้แตกขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนี่ แบบกินตัดแล้วเมื่อวานพี่น้องจ๋าอันนี้คุณยายมาอันลกเอาเบี้ยมันหลายเบี้ยมันหลายคุณยายก็เลยจะเอาไปให้ปลูกด้วย
เบี้ยมันที่เบี้ยมันที่ก็เลยหย่อนออกพี่น้องไว้มันหัวใหญ่ๆแม่มันที่มันนี่หัวมันบ่ใหญ่ แต่แม่ทั้งห่างหัวมันจะบากใหญ่ เขาขายขีดละสิบบาทค่ะเห็นไหมผักกรอบในตลาด เขาขายโลละร้อยนะคะ
ไปเอาเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดอยู่ไกล ไปเอานะคะ
อันนี้คุณยายจะแบ่งให้ไปปลูกค่ะ มันเยอะก็เลยแบ่งให้เพื่อนๆปลูกวันนี้ ให้หมอดินได้กิน หมอดินจะได้กินเยอะๆ ตัดแล้วแล้วบ่
ตัดแล้วแล้วเอาใส่ถุงละจักหัว
สามหัวสี่หัวหัวใหญ่
เดี๋ยวสิไปแพ็คของซอยคุณยายพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ หัวนี่คือบตัดสยาย
นี่หยัง
นี่
บ่เห็น
บ่งผูหูบักใหญ่หนึ่งอันนี้
ตัดนะ
กะลำกะลำพี่น้องจ้าโอ้ กะลำนอนโคโลเคเลอยู่ แนมไปขาวอยู่ผุจงโพนอยู่ผักกาดขาวสกินบ่ทันแล้วผักกาดขาวเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์ตากแดดปลูกว่านปีหน้าพี่น้องจ้า ผักกาดป้าผักกาดขาวป้ากะหล่ำนี่ฮันกะหล่ำยังกินได้อยู่ แต่ผักกาดขาว ได้อันนั้นแหละได้พันธุ์มันละเป็นมากมันละ เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้านะคะบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องจ้าได้ออกมาแต่เช้ามื้อนี้ มาเก็บของซอยคุณยายเบิ่งผู้ ดอกทานตะวันบานเหลืองอยู่ผู้
ตัดดอกทานตะวันให้ยายในดอกนึงค่ะ
ดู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 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะคะ
ดอกใหญ่ๆเด้อ ดอกตัดดอกใหญ่ๆนะให้ยาย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมนิสาแก้วดีพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะบง